สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ What's Up เชียงใหม่
What's up เชียงใหม่
หลากหลายเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ทุกท่านอยู่กับน้องหมีนะคะแล้วแบบเสียงเราตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าปรมาจารย์สุดยอดสำนักบูตึงเรากลับมาอีกครั้งพบกับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์โอ้ยไม่ใช่ศาสตราจารย์เกียรติคุณด็อกเตอร์
ว่าไป
ธเนศเจริญเมืองนะคะสวัสดีครั้งค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์หายไปนานอาจารย์เมาให้หนูฟังอาจารย์ไปไหนมาเนี่ย
ก็เดินไปเดินมาแถวนี้แหละ
แหม
มีเจ้านายสั่งนั่นสั่งนี่จนไม่มีเวลามาพบกับน้องหมีเลยแย่จริงต้องขออภัยเพราะคิดถึงคนฟังอยู่
นะคะ ต้องบอกว่าเรื่องราวกับเชียงใหม่เนี่ยเรื่องไปไม่ถึงไหนเลยอาจารย์วนเวียนนะพูดถึงเรื่องท่องเที่ยวพูดถึงอะไรที่มัน
ครับ
ถ้าพูดถึงอะถ้าต้องคุยกับอาจารย์สาระจะมาเต็มทันทีนะคะ
จริงเหรอเอาลุย
<laughs> สัปดาห์นี้จะพูดเรื่องศิลปะวัฒนธรรมล้านนานะคะ
ใช่ ใช่อยากคุยเรื่องดนตรีอยากคุยเรื่องศิลปะการร่ายรำการฟ้อน ครับ
จริงๆล้านนาอาจารย์ถ้าพูดถึงเรื่องศิลปะวัฒนธรรม อะไรที่มีชื่อเสียงแล้วต้องนึกถึงว่าโอ๊ยอันนี้แหละเป็นศิลปะของล้านนา
มันคือมันเป็นเรื่องของการคิดขึ้นมาอย่างยกตัวอย่างนะครับมันเป็นการคิดตอนที่ เริ่มดังมาตอนเจ้าดาราท่านลงไปอยู่กรุงเทพ
อืม
นะครับพอท่านไปอยู่กรุงเทพท่านก็ไปเห็นดนตรีของกรุงเทพการฟ้อนร่ายรำในละครใน นะครับท่านก็เลย เราก็มีนี่ทำไมเราไม่คิดของเราล่ะพอสามีท่านจากไป
ก็คือรัชกาลที่ห้านะคะท่านรัชกาล
ครับท่านก็คิดว่าอยู่ไปทำไมเนี่ยเมื่อสามีฉันไม่อยู่แล้ว
อืม
กลับบ้านดีกว่า นะครับอยู่ไปก็ไล่บอย
ค่ะ
ก็เลยกลับบ้าน
อืม
พอกลับบ้านแล้วก็มีความอย่างว่านะครับตั้งแต่ท่านอายุ13คิดดูสิจนถึง50กว่า
เพิ่งได้กลับบ้านเหรอคะ
ครับพอกลับไปแล้วก็เหมือนกับน้องหมีหรือใครๆที่ไปต่างประเทศ ไปเห็นการ
ว้า ว ความเจริญเนาะอาจารย์เนาะ
พัฒนา ของต่างประเทศก็เกิดความตื่นตัวคิดถึงก็น้องหมีก็คง westernize ไม่มากก็น้อยผมอะไรใช่ไหมครับหรือไปอยู่ญี่ปุ่นไปอยู่จีนก็เอาอันนั้นกลับมานะครับพอกลับมาแล้วเนี่ยก็อย่างว่าแหละครับ
อืม
เราไม่เก่งเท่าเขาเราก็เชิญช่างจากกรุงเทพ มาด้วยนะช่างจำนวนหนึ่งก็ตกงานหรือว่าอยากได้งานใหม่ๆหรืออยากมีอนาคตก็ขึ้นมา ก็มาเริ่มรายการเห็นไหมครับก็มีผมจำชื่อไม่ได้มีเจ้าชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งจากกรุงเทพขึ้นมาภาคเหนือไปเจอสาวสวย นะครับขอแต่งงานด้วย คุณพ่อไม่ยอมกลับไปก็ช้ำระหว่างที่นั่งช้างกลับกรุงเทพตอนนั้นรู้สึกยังไม่มี
โอ้สมัยนั้นโอ้ทาง
รถไฟนะก็นั่งช้างไปก็รำพึงถึงสาวสวยเมืองเชียงใหม่
อืม
ก็เลยประพันธ์เพลงมาเพลงหนึ่งกลายเป็นเพลงดังที่สุดในเวลานี้ลาวดวงเดือน
เอ้าเดี๋ยวอาจารย์ ลาวดวงเดือนนี่หนูเข้าใจมาตลอดว่าเป็นเรื่องกับหญิงลาวไม่ใช่
ว่า ไม่ใช่คือเนื่องจากว่าตั้งแต่เพชรบูรณ์พิษณุโลกเลยขึ้นมาเนี่ยนะครับผู้หญิงนุ่งสิ้น
อืม
แล้วกินข้าวเหนียว ก็นึกว่าไอ้สองเผ่าพันธุ์เนี่ยคือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาแม่น้ำโขงเนี่ยมาลาวเหมือนกันไง
อ๋อคือคนเหนือจะถูกเรียกว่าลาวอยู่แล้วในสมัย
ถูกเรียกว่าลาวเขาบอกเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่มาตลอดเลยนะ
อืม
จริงๆเขาเป็นยวน
อ่า
นะครับแล้วต่อมาเนี่ยเนื่องจากว่าคนมันหลากหลายเผ่าพันธุ์มันมีทั้งลื้อทั้งยองทั้งไทยใหญ่อะไรเนี่ยเขาเลยมาเรียกว่าเขาเป็นเมืองเขาเป็นคนเมือง
อืม อืม
เมืองแปลว่าคนพื้นเมือง
อื
ไม่ได้แปลว่าเมืองใหญ่เจริญไม่ใช่คนพื้นเมืองนี่แหละเพื่อจะหาพวกไง
ม อืม
น้องมีเกิดที่ไหนไม่รู้มาอยู่ใกล้ผมเนี่ยเฮ้ยเราพวกเดียวกันนะเป็นคนพื้นเมืองอย่างเงี้ย
เอาคนเมือง อืม
นะครับทีนี้มันก็เลยติดตรงนั้นนะครับตอนนั้นก็เลยเรียกลาวดวงเดือนด้วยความรันทดคิดถึงสาวเจ้าที่ไม่ยอมแต่งงานด้วย
ก็คือผู้หญิงอะชื่อดวงเดือน
ใช่
โอ้แต่ชื่อก็เหมาะเป็นชื่อคนเหนือนะอาจารย์
จริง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 ๆตอนแรกได้ยินว่าชื่อจันอะไรไม่รู้แต่ว่าในคืนนั้นน่ะระหว่างที่นั่งช้างแล้วก็นอนในเต็นท์หรือในเปลอะไรเนี่ยนะก็เห็นพระจันทร์คืนนี้งามนัก
อ๋อ อ๋อ
นี่ก็นึกถึงไง
โอ้ตายละเดี๋ยวสำหรับใครที่เกิด
ก็ไปโอ้ละหนอดวงเดือนเอ่ย
เกิดไม่ทันเพลงนี้นะคะสมัยเด็กๆอาจารย์หนูเรียนหญิงล้วนที่เขาต้องบังคับให้แบบว่าเราต้องตีฉิ่งฉับแล้วก็ร้องเพลงนะคะก็จะร้องว่าโอ้ละนอ
โอ้โห อ่า อืม อืม
ดวงเดือนเอ้ยเนาะพี่มาว่ารักเจ้าสาว
อืม ใช่ นี่แหละ
คลาสสิกมากเพลงนี้จริงๆอืม
นี่แหละเพราะมากเพราะมากก็เป็นเพลงที่แต่งไปก็คงร้องไห้ไป
โอ้ยจริงเหรออาจารย์ขนาดนั้นเลย
ก็แน่นอนสิก็แต่ว่าผมไปสืบมาทีหลังละผมรู้ว่าทำไมคุณพ่อไม่ให้หญิงสาวแต่งงานด้วย
เพราะว่า
เพราะมันมีเมียที่กรุงเทพแล้ว <laughs> อย่าไปเป็นน้อยแล้วคุณพ่อที่ไหนอนุญาตให้เมียลูกสาวตัวเองไปเป็นน้อย
เอ้า อ่ะดูถามอาจารย์ในสังคมยุคสมัยนั้นน่ะเขาก็เป็นเรื่องหมายถึงว่ากลายเป็นปกติสำหรับผู้ชายหรือเปล่าแต่
ครับ ถูกต้องแต่เขาระดับเดียวกันไงก็เจ้าเหมือนกันน่ะขุนนางเหมือนกันน่ะ ถ้าไปแต่งกับพระเจ้าอยู่หัวก็ว่าไปอย่างใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้ก็ขุนนางอ่ะ
ก็คือระดับเดียวกันทำไมจะไม่ยกย่องฉันเป็นหมายเลขหนึ่งนี้
ระดับเดียวกัน ใช่ ใช่ ก็เขาแต่งงานแล้วอ่ะ
ทำไมล่ะเขาถึงแต่งเพลงให้เลยนะอาจารย์ผู้ชายแต่งเพลงอ่ะ
ก็คงก็
อย่างนั้นอย่างนั้นนะเนาะ
พูดตรงๆนะก็คือว่าไม่เคยเจอใครน่ารักแบบนี้หรือว่า
ว้าว
อาจจะถูกทางโน้น ตำหนิติชินหรือตีบ่อยอะไรเนี่ยก็เลยอะไรหาคนใหม่ไง
อืม
ใช่ไหมครับ
ตายแล้วพูดแล้วแบบ
แล้วมัน first impression ด้วยนะมันก็เลยสะเทือนใจ
เขินจังเลยอาจารย์ก็คือที่มาความรักเนอะจริงๆเพลงถ้าเกิดพูดถึงเพลงเรื่องราวที่เกี่ยวกับความรักอีกอันนึงที่หนูชอบมากของเจ้าฟ้ากุ้งอ่ะอาจารย์โอ้ตอนนั้น
ครับ คือ อ่า
เรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียงนกบินเชียงไปทั่วหมู่แสดงว่า
โอ้โห สุดยอดแล้ว
ผู้ชาย สยามผู้ชายไทยหรือผู้ชายในสมัยอดีตของเราเอาบรรพบุรุษเราเนี่ยจริงๆมีความคลาสสิกอยู่ในตัวเนาะอาจารย์ไม่มันแปลว่าอะไรไม่รู้คลาสสิกเนี่ยแต่ว่าแม่
ทำไมครับ ครับ คือ อย่างนี้คือว่าเนื่องจากในอดีตเนี่ยสาระบันเทิงมันมีน้อยไงครับเพราะนั้นความสามารถในการประพันธ์อะไรเนี่ยปลอบประโลมหัวใจตัวเองเนี่ยมันจึงต้องสูงมากเดี๋ยวนี้คุณว่าเปิดมามีมือถืออันหนึ่งก็ทำได้ทุกอย่างใช่ไหม
แสดงว่าหนูก็ไม่จำเป็นต้องมาแต่งอะไรอย่างนี้ละ
ถูกต้องแล้วมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกล่อมอะไรในเมื่อเพลงมีเป็นล้านเพลงอยากฟังอะไรก็ได้หมด
อืม โอ้อาจารย์
กดทีเดียวก็ได้เลยเข้าห้องน้ำกดยังได้เลยอาบน้ำฟังยังได้อีกนะก่อนไม่ได้เลยเพราะนั้น
โอ้
ถึงนะความจำเป็นของมนุษยชาติในยามนั้นนะจึงต้องสร้างของดีๆขึ้นมานะและเราสังเกตดูเมื่อก่อนเพราะทั้งนั้นเลยนะครับใน1960เพลงเพราะที่สุด
อืม อืม
ยังเพรสลีย์คลิฟริชาร์ดบีเทิลส์จอห์นเลนนอนเห็นไหม
โอ้จริง
1960หมดเลยแล้วมาตอนหลังเป็นไงครับไม่ค่อยมี
ไม่หรอกเราโตกันมาคนละรุ่นอาจารย์หนูก็จะว่าโอ้ยของหนูแบบยุค90กำลังเลิศอยู่
แต่ว่าสังเกตดูนะยุคหลังมีใครพูดเรื่องคลาสสิกไหมหรือว่าโปรดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะเพลงเมื่อก่อนฟังแล้วฟังอีกนะแต่เพลงเดี๋ยวนี้ไปเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเห็นไหม
อืม ค่ะ อ่า
โอเคเพราะนั้นก็ศิลปวัฒนธรรมล้านนาก็เลยมาโด่งดังตั้งแต่ยุคเจ้าดารากลับมาแล้วก็เอาช่างจำนวนช่างดนตรีจำนวนหนึ่งมาเล่นนะครับแล้วก็ติด นิสัยจากกรุงเทพคืออะไรนะครับคือผู้หญิงเท่านั้นที่แสดงในวังใน
อ๋อ
ก็เลยมีแต่ผู้หญิงไม่มีผู้ชายเลย
คือจะผู้หญิง
เหมือนในวังของจีนอ่ะ ผู้ชายจีนที่เข้าไปอยู่ข้างในต้องเป็นขันทีหมดเลยเพื่อไม่ให้มีความสัมพันธ์พิเศษใช่ไหมครับเนี่ยมันก็เลยเป็นผู้หญิงล้วนเลยเพราะฉะนั้นนี่อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเพราะฉะนั้นถ้าน้องหมีไปตามเมืองเชียงใหม่หรือล้านนาเนี่ยจะเห็นการแสดงทุกอย่างครับหญิงทั้งนั้นเลยก็อิทธิพลจากอิทธิพลของวังที่กรุงเทพสมัยเจ้าดาราอันต่อไปคืออะไรทราบไหมครับในขบวนแห่ทุกขบวนนะผู้หญิงแสดงหมดเลยเห็นไหม
ค่ะ อืม ว้าว
ไม่มีผู้ชายเลยเห็นไหมก็เอาอิทธิพลนี้แหละในขณะที่ของภาคกลางเห็นไหมครับเต้นกำรำเคียวปำแคนอะไรของอีสานเนี่ยเห็นไหมเขามีชายเต็มไปหมดเลยนะ
อืม
ของเหนือไม่มีเลยเพราะอะไรเพราะว่าอิทธิพลของเจ้าดาราเอามาทิ้งไว้โดยท่านไม่ตั้งใจด้วยเพราะท่านโตมากับวัฒนธรรมที่ผู้หญิงแสดงล้วนๆครับ
อืม อันนี้หนูมีคำถามนอกเรื่องอาจารย์
ครับ
สมัยที่อ่านหนังสือยุคโบราณทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีคำหนึ่งอาจารย์ต้องรู้แน่เลยเล่นเพื่อนก็คือเป็นแบบความสัมพันธ์หญิงหญิงเนาะ
อืม อืม
ที่ถ้าอย่างเงี้ยเอามาที่เนี่ยล้านนามีเรื่องของหญิงหญิงนะแต่เดี๋ยวไว้เราคุย episode อื่นแต่อยากรู้
ได้คงจะมีอ่ะ
อืม
แต่ก็คงน้อยหน่อยเพราะเมื่อก่อน คือธรรมเนียมจารีตของในอดีตมันเคร่งมากนะน้องหมีคือ
ค่ะ
ในจารีตอื่นๆเนี่ยยังแต่งกายเนี่ยนุ่งผ้าถุงสีอะไรยาวแค่ไหนเสื้อแบบไหนทรงผมยังไงเนี่ยนี่เป็นแบบฉบับเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนเดินมาเนี่ยเรารู้เลยว่าใครเป็นลื้อเป็นยองเป็นไทยเป็นลาว
อืม อืม
ทุกชนเผ่าไม่เหมือนกันเพราะเขามีแบบฉบับของเขาเดาได้เลยว่าถ้ามีเพื่อนเพื่อนที่ว่าจะมาก็ต้องมีปัญหาแน่นอนแต่ต้องมีคนกล้า
อื มนะคะ
แต่ในภาษาเหนือเนี่ยถ้าผู้หญิงคนไหนมีลักษณะบูบูอยากเป็นผู้ชายนะไปชอบผู้หญิงด้วยกันเนี่ยภาษาเหนือเรียกเลยมันปู
อืม ปู
ปูก็คือผู้ตัวผู้
อืม
คือชอบตัวผู้เห็นไหมคือต้องกล้ามากล่ะ
<laughs> อืมอย่างนี้นี่เอง
บังเอิญลูกพี่ลูกน้องผมเนี่ยมันปู
อืม
คือคนเหนือเมื่อก่อนเนี่ยต้องนุ่งผ้าถุงตลอดแต่หล่อนคนนี้นุ่งกางเกงตลอดเลย
อ่าอ่ะ
เห็นไหมฮะ
แต่วันนี้ไม่ได้พูดเรื่อง gender ค่ะก็พูดถึงเรื่องศิลปะวัฒนธรรมก็คือสรุปเนี่ยยังเอาจริงนะอาจารย์หนูว่าและอาจารย์ถ้าพูดเรื่องเมื่อไหร่เนี่ยต้องเดาว่าวันนี้จะพูดถึงเรื่องเจ้าดาราไหมเพราะเหมือนกับอาจารย์จะมีความเวลาเล่าอะไรทุกอย่างเกี่ยวข้องกับเจ้าดาราหมดเลยล้านนาสมัยใหม่เนี่ย
ครับ ดนตรีใช่ ครับครับ ครับ
modern ล้านนา
เพราะว่ามันไม่มีคนอื่นไงเพราะท่านหนึ่งท่านเด่นที่สุดใช่ไหมครับสองท่านมีตำแหน่งสูงส่งคือเมื่อท่านกลับมาเนี่ยก็คิดดูกันแล้วกันว่าเจ้าหลวงเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่าน
อ๋อ ค่ะ
ใครใหญ่กว่าท่านอ่ะไม่มีแล้วเพราะท่านเป็นพระชายาของในหลวงรัชกาลที่ห้าก็เป็นเปรียบเสมือนพระนางวิกตอเรียอะไรเนี่ยของล้านนาก็เป็น
อืม ว้าว
supreme ใช่ leader เห็นไหมสูงกว่าเจ้าหลวงทั้งปวงคือเจ้าแม่
อืม
ดารารัศมีเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นพอท่านแล้วอีกอย่างท่านไปอยู่เมืองกรุงเทพเมืองนอกนานใช่ไหมครับท่านกลับมาก็มีของอะไรใหม่ๆมากมายเห็นไหมก็มีละครนอกละครในสามก๊กอะไรต่างๆดนตรีก็เข้ามาเห็นไหมเนี่ยพิณพาทย์พิณ
ว้าวนะคะ อืม ตีขีบหมา
ขิมอะไรพวกเนี้ยก็เข้ามาหมดเลยเห็นไหมก็เพราะอิทธิพลที่ท่านมาคนจำนวนหนึ่งตามท่านมาเพราะท่านมีสตังค์ใช่ไหมก็มาขอรับใช้ได้แสดงในวังนะฮะ
อ่า อืม
ก็เลยเกิดการผสมผสานระหว่างดนตรีล้านนากับดนตรีกรุงเทพ
แสดงว่าถ้าให้สรุปเลยก็คือว่าแปลว่าดนตรีในปัจจุบันที่อาจารย์บอกว่าเนี่ยมันคืออิทธิพลของกรุงเทพทั้งนั้นแหละที่เข้ามาผสมกับความเป็นล้านนาเดิม
อ่ะ ครับ ถูกต้อง ที่เรามีอยู่ก็มีอะไรชัดๆเลยก็คือมีปี่
อืม อืม
นะปี่ใช่ไหมครับอันที่สองก็คือซึง
อันนี้ของกรุงเทพหมด
นี่ไม่ของล้านนา
อ๋อของล้านนาค่ะ
ปี่นะครับปี่มีสองสามแบบมีเสียงปี่ปี่ทุ้มปี่เล็กปี่กลางนะ
อืม
แล้วก็มีซึง
อืม
ซึงมีสี่สายนะครับแล้วนอกนั้นก็มีกลอง กลองใหญ่กลองเล็กกลองสะบัดชัยนะอันนี้ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะพิเศษมากของเหนือแท้ๆกลองสะบัดชัยคือเอาไว้ตีเวลาออกศึกเวลางานสำคัญที่คึกโครมให้คึกคักยิ่งใหญ่มากกลองใหญ่มากเสียงใหญ่มากแล้วก็แต่ละวัดก็มีการประกวดกัน
อืม ค่ะ อืม
กลองใครจะเสียงดังกว่าใครตีที่นี่
เหรอฮะอ๋อ
ได้ยินไปถึง3หมู่บ้าน8 หมู่บ้าน
โอ้ขนาดนั้น
ใช่อย่างเงี้ย นะครับเนี่ยเพราะนั้นก็มีดนตรีแค่นี้แหละทีนี้อย่าลืมล้านนาเป็นเมืองขึ้นของพม่า200ปี
อืม ค่ะ
ก็ต้องรับอิทธิพลบางอย่างของมอญกับพม่าเข้ามานะแล้วพอเจ้าดาราท่านขึ้นมาก็เอาอิทธิพลจากภาคกลางมาอีกแต่จริงๆแล้วเนี่ยสยามก็เอาอิทธิพลจากมอญกับเขมรมาอีกมันก็ปนกันไปปนกันมาแถวนี้แหละ
อืม ก็คือสรุปว่าถ้าเรียนพวกประวัติศาสตร์ดนตรีอะเอาเข้าจริงก็คือจะมีจุดกำเนิดมาจากหลากหลายถิ่นใช่ไหมอาจารย์แล้วก็มันก็ทำให้ตอบยากไหมอาจารย์ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าปัจจุบันถ้าบอกว่าอะไรที่เป็น
ถูกต้อง ครับ
truly ล้านนาอย่างเงี้ยเราสามารถบอก
ก็พูดได้อยู่ก็คือว่าอย่างกรณี
อ่ะ
คนที่บวชเรียนแล้วก็เติบโตช่วงก่อนยุค เจ้าดารัศมีเนี่ย
อืม
ก็จะเล่นซึงเก่ง
ค่ะ
ปี่เก่ง กลองเก่งใช่ไหมแต่ระนาดไม่ได้แล้วมาเนี่ยระนาดเนี่ยเด้ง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 เนี่ยมาจากที่อื่นเห็นไหมครับ
อ่าเข้าใจแล้ว แสดงว่าถ้าเป็นเหมือนกับดนตรีชุดน่ะเหมือนโหมโรงเนี่ย
ใช่ ใช่
จะไม่ใช่สิ่งที่เป็นล้านนาแท้แล้วแต่ถ้าบอกว่าเป็นกลองล้วน
ใช่ใช่เข้ามาละ
หรือ mix ระหว่างนี้ใช่อยู่
ใช่ปีซึง อย่างนี้ได้เลย
ประมาณนี้ ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้น
อืม
ทางเหนือเนี่ยมีลักษณะเอกลักษณ์อันหนึ่งที่วัฒนธรรมของล้านนาก็คือการซอ
ค่ะ
นะครับซอนี่คือใช้ปี่ นะปี่ล้วนเลยนะครับแล้วก็คนพูดเนี่ยใช้สำนวนโวหารที่ไพเราะเพราะพริ้งเหมือนบทกวีแต่ว่าด้นสด
อืม ค่ะ อ่า
สดสดว่ากันเลยผมพูด3ประโยคน้องหมีพูด3ประโยคสลับกันหรือว่าน้องหมีมันเนี่ยน้องหมีก็ฟาดไป8ประโยค
ค่ะ มันมาก
ผมก็ ต่อเขาจะขอต่อว่าเธอนานหน่อยก็เป็น 8หรือ10เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะแล้วก็ฟาดกันแล้วก็ในงานรื่นเริงทุกอย่างขึ้นบ้านใหม่แต่งงานอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นซอนล้วนๆเลยคนก็จะฟังกันไปกินอาหารกันไปใช่ไหมเคี้ยว
อืม อืม
อมเมี่ยงอ่ะอมเมี่ยงใช่ไหม
อืม
กินขนมกันใช่ไหมคุยกันไปนะฮะแล้วก็ตั้งแต่ประมาณหลังข้าวเที่ยงแล้วก็ว่ากันไปนะสูบบุหรี่
อ่า
ขี้โยรู้จักใช่ไหมบุหรี่ยาวๆมวนยาวๆควันเยอะๆใช่เอามาจากพม่าแล้วก็ทำไมเพราะควันมันเยอะเอาไว้เป่าไล่ยุง
ค่ะ แบบพม่าอ่า อุ้ยฉลาดจังเลย two in one
เป่าไล่ยุง
นะคะอืม
ทีนี้ก็เล่นกันไปถึงประมาณ4 โมงแล้วเป็นไงรู้ไหมคนจำนวนไม่ยอมกลับ ก็เกิดรายการมาเริ่มค่ำเลยใช่ไหมเมื่อก่อน 4 โมงทำไงรู้ไหมก็เริ่มซอโปกหาซอนั่นแหละซอเขาเรียกว่าซอใต้สะดือมีการงัดภาษาต่างๆออกมา
ค่ะ อืม อ่า
ว่ากันเหน็บแนมกันหัวเราะกัน
โอ้สนุก
สุดยอด
ทำไมเรียกซอใต้สะดืออาจารย์
เอาก็มีอวัยวะต่างๆผุดขึ้นมาไง
เอาพูดเดี๋ยวก่อนเวลาเล่นนี่คือร้องไปด้วย
ใช่
แล้วก็พูดสดเพราะมันก็เหมือนเพลงแรปในสมัยปัจจุบัน
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
นี่คือแรปล้านนาว่าง่าย
ถูกต้องแต่ว่าก่อน4 โมงไม่มีคำเหล่านี้
อ๋อพอหลังปุ๊บ
พอเย็นๆแล้วคนหายแล้วก็เริ่มเมามากขึ้นไงผู้ใหญ่ล้วนๆเด็กก็กลับแล้วไงเอาละทีนี้แล้วกูจะฟาดมึงด้วยภาษาอันสุดยอด
<laughs> เออ
นะ
ค่ะ
ลงไปถึงส้นตีนหรือว่าอะไรพวกเนี้ยอย่างเงี้ย
ใจเย็นใจเย็น รอประมาณนี้
นะมันก็ไปคือต่ำกว่าสะดือลงไปหมดเลย
ก็คือจะมาไฮไลท์ตอนดึกๆอ๋อนี่คือแรป
ใช่ครับค่ำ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 
เออแรปสมัยโบราณนะคะก็เอาอาจารย์เทศมีอะไรประกาศ
ค่ำค่ำ ครับเนี่ยนะ ยังไม่จบเลยเนี่ยไม่ใช่คือดนตรีนะมีอีกตอนหนึ่งที่ต้องมาต่อคือว่า
ได้เลย อ๋อมีตอน เออ
หลังจากนั้นมาเนี่ยก็มาถึงสมัยจอห์นเลนนอนคลิฟริชาร์ด เอลวิสเพรสลีย์
อาจารย์แป๊บหนึ่งหนูหัวกระแทกจากล้านนามาถึงจอห์นเลนนอนเลยเหรอ
ฮะ ใช่สิเอาก็เพราะว่าอะไรอิทธิพลของอเมริกาเข้ามาไง
ค่ะ
นะครับพออิทธิพลอเมริกาเข้ามาประมาณ 2504 5 6 7 มี The Young Ones มีBachelor Boy มี Imagine เข้ามาใช่ไหมครับ
อืม
ก็มีอีกอันหนึ่งที่เข้ามาด้วยคือสงครามเวียดนาม
คือ อ่า
แน่ ปีเตอร์พอลแมรี่มาเลยนะครับก็มา500ไมล์ Cruel War แล้วก็ Where Have All the Flowers Gone นี่เขามาด้วยเพลงที่ร้องง่ายๆเป็นเพลงชาวบ้านที่เรียกว่า folk song คือใช้กีตาร์
อ่า
จุดนี้เองที่ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเติบโตเล่นซึงมาตั้งแต่2 ขวบกับคุณพ่อจรัญมโนเพชร
อืม
เล่นซึงเก่งตั้งแต่2 ขวบพอ7 8 9 ขวบมาเห็นกีตาร์คลิฟริชาร์ดจอห์นเลนนอนใช่ไหม ปีเตอร์พอลแอนด์แมรี่ใช่ไหมคว้ามาเลยก็เกาเดี๋ยวเดียวเท่านั้นเองก็กลายเป็นคนที่เก่งมากนะฮะผมไปคุยกับครูที่โรงเรียนเมตตาศึกษาวัดเจดีย์หลวงอ่ะมันบอกว่าจรัญเล่นเพลงทุกเพลงที่เป็นเพลงฝรั่งเพราะผมว่าดีมากนะครับ
อืม จำได้หมดเลย
ครูสอนแล้วก็ไปเพิ่มเพลงเองนะครับก็ร้องเพลงเหล่านี้แล้วก็ทุกวันศุกร์ก็จะมีงานเรียกว่าสโมสรวิทยาคือนักเรียนจะมารวมตัวกันบ่าย 3 โมงและทุกห้องต้องส่งตัวแทนมาแสดงอะไรสักอย่างเช่นพูดโจ๊กตีลังกาหกเขมรหรือว่าแสดงวิธีจีบสาวหรืออะไรเนี่ยจรัญก็เป็นตัวแทนของชั้นแกทุกครั้งออกมาร้องเพลงและเนื่องจากร้องเพลงเก่งมากด้วยกีตาร์ตัวเดียวแกก็ร้อง2 เพลง3 เพลง ตอนนั้นกำลังฮิตมากเพราะเพลงฝรั่งกำลังฮิตใช่ไหมเพื่อนบอกเอาอีกแกก็ฟาดไป5 เพลง6 เพลงก็มีศิลปินที่ดังที่สุดคนหนึ่งของล้านนาชื่อจรัญมโนเพชร
อ่านะคะ
นะครับก็ดังตั้งแต่ 2520 จนถึง 2524 24 ปีที่จรัญดังและแต่งเพลงทีนี้ก็ตอนแรกก็ค้นหาตัวเองแต่มีผู้ใหญ่แนะนำมาว่าแต่งเพลงก็เก่งเสียงก็ดีนะร้องเพลงพื้นเมืองก็ดีก็ใช้กีตาร์นี่แหละมันง่ายดีเพราะซึงเสียงมันแคบกว่าไงกีตาร์หน้ามันกว้างกว่าใช่คอร์ดมันเยอะกว่าซึงไม่มีคอร์ดตอนนี้ซึงมีคอร์ดละ
อืม อ๋อมันหลากหลายกว่าค่ะ โอ้ลำบากแล้วอืม
นะซึงมีคอร์ดแล้วจรัญก็เอาสองอย่างมาผสมผสานกันคือเพลงภาษาพื้นเมืองที่ตัวเองแต่งและเสียงกีตาร์ที่คนวัยรุ่นฮิตคนก็รับได้ทั้งประเทศเลยเห็นไหมใครก็รู้จักหมดเลยเพราะขึ้นต้นสาวเชียงใหม่ล่องแม่ปิง
อืม
อุ้ยคำเห็นไหมครับตากับหลานหรือว่าของกินคนเมืองหรืออะไรศิลปินป่าหรือบ้านบนดอยโอ้โหดังมากก็ร้องมาตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นศิลปวัฒนธรรมของล้านนาเนี่ยก็พัฒนามาสองยุคสำคัญคือยุคเจ้าดวงเดือนซึ่งตอนนี้เหลือดาวดวงเดือนเพลงเดียวนะ
อืม อืม
และอีกเพลงคือน้อยใจยารู้จักใช่ไหมครับฮะมวลดอกไม้ มีเสน่ห์ที่เกสรฝูงภมรเนี่ยเพลงดังมากเจ้าน้อยใจยานะครับจากนั้นก็เป็นคนแรก
อืม
ที่เอาเพลงน้อยใจยาสมัยร5 ร6เนี่ยมาร้องด้วยเสียงกีตาร์ก็เชื่อกันว่าตอนนั้นเนี่ยนะตอนแกร้องตอนแรกเนี่ยคนก็คงบอกว่าทะลึ่งบ้า
อืม
ทำไมเอาเพลงล้านนา
โบราณเนาะเพลงเก่า
มาเล่นกับกีตาร์นะตอนนี้เขาก็แต่งเพลงใหม่ออกมากันใหญ่เลยที่เขาก็เปิดเวทีใหม่ก็ดังมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับทีนี้ที่มาเล่าตรงนี้ก็เพราะว่าครูจรัญเนี่ยเสีย2544แล้วเป็นไงครับปีหน้านี้2564ก็จะครบรอบ20 ปีการจากไปของศิลปินที่ยิ่งใหญ่สุดของล้านนานะครับเราก็กำลังรณรงค์ทำ
กีตาร์ มากันใหญ่เลย อืม 20 ปี
อนุสรณ์สถานให้ไอ้จรัญกลางเมืองเชียงใหม่
อืม
เพื่อใครผ่านมันจะได้แวะเอาดอกไม้มาวางหรือเอากีตาร์มาเล่นต่อหน้าไอ้จรัญอนุสาวรีย์ที่นั่นนะฮะ20 ปีนะเราก็รณรงค์จะทำอนุสรณ์สถานให้ไอ้จรัญนะครับตั้งเป้าไว้ว่าจะหาเงิน 500,000 บาทเพื่อสร้างอนุสาวรีย์เป็นรูปไอ้จรัญนั่งเล่นกีตาร์บนม้านั่งแล้วก็น้องหมีก็ไปนั่งข้างเกาะบ่าถ่ายรูปด้วย
อืม เกาะบ่าเลยจานแหม่ขนาดนั้น
เกาะบ่าหรือเอาศอกวางไหล่ก็ได้หรือว่ายืนข้างหลังก็ได้นะครับคือนั่งอยู่กับพื้น
<laughs> โอ้โห
เป็นกันเองมากเลยไม่ใช่อนุสรณ์ผู้ยิ่งใหญ่
อ๋อ ไม่ได้สูงอ่ะ
ใหญ่โตเหมือนวีรบุรุษของชาติเลยแต่ว่านี่เป็นศิลปินพื้นบ้าน
อืม อืม
ที่ร้องเพลง
กันเองกันเองอ่าค่ะ
เป็นกันเอง แล้วก็อาจจะมีปุ่มมีอะไรแถวๆหน้าแข้งหรือน่องเนี่ยนะ
อืม ให้กดได้เป็นเพลง
มีรูใส่เข้าไป5 บาทเพลงก็ขึ้นเลย
โอ้ดีนะอาจารย์เป็นวิธีการ
แน่ นะ
อืม
อย่างเงี้ยก็เป็นการโปรโมทเพลงนะไอ้คนจนจำต้องทนปัดรถถีบอะไรพวกนั้นเราก็เลยรณรงค์หาเงินกัน
อ่ะ อ่ะมา
นะครับนะทีนี้
อย่ารอช้าอันนี้เป็นโปรเจกต์ของอาจารย์ธเนศเจริญเมืองและคณะนะคะ
ครับ ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็จะหาเงินกองทุนอนุสรณ์สถานจรัญมโนเพชรนะครับธนาคารไทยพาณิชย์สาขามหาลัยเชียงใหม่หมายเลข
667-434-9337 ย้ำอีกครั้งนะคะหมายเลข
ครับ
667-434-9337 นะคะเดี๋ยวเราจะเอาลงไว้ให้แล้วก็ในชื่อบัญชีของนายนะคะแม่เขาต้องเขียนสอด
ใช่ ครับ ใช่
นายธเนศเจริญเมืองนะและหรือนายแสวงมาละแซมและหรือนายวสันต์จอมภักดี
3 คนช่วยกัน
นะคะ
ก็หาเงินตอนนี้หามาได้แล้ว 310,000 บาทยังเหลืออีก 190,000 บาทจะครบและจะต้องหาให้ทันภายใน31
90,000 นะคะ
ธันวาปีนี้เพราะว่าถ้าได้แล้วเนี่ยนะเงินก้อนนี้
อ๋อ
400,000 กว่าเนี่ยก็จะไปทำอนุสรณ์รูปปั้นอ้ายจรัญนะครับใช้เวลา5
อนุสาวรีย์ ค่ะ
เดือนเสร็จ ก็จะเสร็จประมาณกลางกรกฎาหรือปลายกรกฎา
อ๋อครบ 20 ปี
แล้วสิงหาก็จัดพื้นที่ให้สวยๆใส่ดอกไม้อะไรต่างๆนะครับแล้ว3 กันยายนครบรอบ20 ปีที่ไอ้จรัญจากไปเราก็จะจัดงานใหญ่ของเมืองเชียงใหม่และที่สุดยอดต้องพูดไว้ก่อนนะครับ
ที่อืม
เตรียมตัวเลยนะครับทุกท่านเลยชวนรวมน้องหมีด้วยนะครับเชิญน้องหมีนะ3 กันยา 2564นะเพลงไอ้จรัญเพลงหนึ่งดังมากชื่อว่าของกินคนเมือง
อืม
ซึ่งดังมากมีอาหารเหนืออยู่ 64 ชนิด 64 ชนิดอ่ะมาเชียงใหม่ทีก็กินแต่น้ำพริกอะไรนิดหน่อยฮะแค่หมูอะไรข้าวซอยนะขอโทษนี่มา
อืม
2-3 อย่างนั่น64ชนิดอาหารเหนือจะวางหม้อใหญ่ๆนะคงจะขายถ้วยละ5 บาท10 บาทอะไรเนี่ยนะ
อ่าน่ารัก
64หม้อกลางเมือง
โอ้
กลางเมือง
อาจารย์กินหมดนี่พุงแตกพอดี
นั่นละสิ64อย่างก็เราก็เดินเอาอันไหนที่เราไม่เคยกินมาก่อนไง
ค่ะ อย่างกระจุงกระจิงกระจุงกระจิง
ใช่นิดๆหรือชิมนิดๆชิมช้อนละคำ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 ละช้อน นี่คือ3 กันยายน 2564 20 ปีที่อ้ายจรัญจากไป
นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะที่อยู่กันจนจบรายการแล้วเหนือสิ่งอื่นใดแหม่ดีใจมากอาจารย์ธเนศว่างกลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่กับรายการ What's up เชียงใหม่
เร็วๆนี้
แน่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เลย สวัสดีครับ